Divani Grand Residence นะฮะเขาได้มีการประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทนะครับในโครงการบ้านหรูกลางเมืองขอนแก่นเขาบอกว่าเป็นคฤหาสน์สวยหรูเลยนะครับระดับเนี่ย luxury นะฮะประยุกต์สถาปัตยกรรมจากประเทศอิตาลีเนื้อที่เนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามสิบ ไร่ ห้าสิบเอ็ด ยูนิตใจกลางเมืองขอนแก่นครับ
ค่ะ
ที่โครงการ Divani Khon Kaen Residence นะฮะริมบึงแก่นนครตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายธนสิริธนชัยนะฮะนายอัศนีศรีทองคำนะฮะคณะกรรมการผู้บริหารโครงการ Divani Grand Residence ก็ได้มีการประกอบพิธีนะฮะในการยกเสาเอกเสาโทในโครงการนี้
ค่ะ
ก็มีพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับจากวัดป่าวังน้ำเย็นเดินทางมาให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่โครงการนะครับ
ค่ะ
นายธนสิริธนชัยนะฮะบอกว่าตลอดระยะเวลากว่า สามสิบสอง ปี ประสบความสำเร็จในการพัฒนาโครงการหลากหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมนะฮะสำนักงานศูนย์การค้าก็ได้มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมการอยู่อาศัยที่ทันสมัยและสร้างสรรค์นะฮะการบริการที่มีมาตรฐาน Divanie Grand Residence นะฮะจึงเป็นโครงการนะฮะที่ตอบโจทย์ลูกค้านะฮะในหลายๆกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่ม Luxury นะฮะเพราะเป็นโครงการคฤหาสน์สองชั้นบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ห้าสิบเอ็ด ยูนิตภายในโครงการเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะฮะตั้งอยู่บนริมบึงแก่นนครที่โดดเด่นด้วยการออกแบบนะฮะการประยุกต์สถาปัตยกรรมจากประเทศอิตาลีมาใช้ในการออกแบบโครงการด้วยโดยโครงการเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยนะฮะ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรมีส่วนกลางระดับพรีเมียมรองรับไลฟ์สไตล์นะฮะที่หลากหลายได้ครบซึ่งแบ่งบ้านออกเป็นสามแบบก็คือแบบ
ค่ะ
Lusso นะฮะแบบกาล่าแบบคอมโมนะฮะราคาเริ่มต้นก็ประมาณ สิบ ล้านถึง สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมั่นใจว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าชาวขอนแก่นได้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้เขาบอกว่ายอดจองเนี่ยเข้ามาแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจในการใช้จ่ายแต่ก็เชื่อว่าเชื่อว่าบ้านเนี่ยก็ยังเป็นความต้องการของคนอีกอย่างแน่นอนนะครับเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
อืม